ทำนายดวงชาวราศีตุลประจำเดือนกันยายน ชาวราศีตุลนะคะ การเงินการงานและความรักเนี่ยค่ะ มีเรื่องให้ต้องระมัดระวังมากมายเลยทีเดียว มีรายละเอียดว่าจะได้พบเจอกับเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่ต้องระมัดระวัง และมีคำแนะนำเพิ่มเติมอยู่ในคลิปค่ะ ติดตามชมได้ในคลิปเต็มเลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชะตาชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกันยายนค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ อาจารย์เนี่ยจะใช้ทั้งไพ่ทาโร่เลขศาสตร์รหัสลับไคโร และพลังหินทำนายค่ะผสมผสานเข้าด้วยกันเพื่อให้คำทำนายนี้แม่นยำที่สุดค่ะและในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อาจารย์จะเริ่มที่ดวงการเงินกันก่อนเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันค่ะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะการเงินของชาวราศีตุลในเดือนกันยายนนี้ค่ะไม่เลวร้ายหรอกนะคะไพ่ใบแรกเนี่ยเป็น6ดาบนะคะไพ่6ดาบเนี่ยบอกว่าการเงินมีรูรั่วมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆแต่บ่อยครั้งจ่ายตลอดเวลาไม่ควรจ่ายก็ต้องจ่ายไม่ควรเสียก็ต้องเสียนะคะอุดรูรั่วให้ดีๆไม่งั้นงบจะบานปลายนะคะส่วนไพ่ใบนี้ค่ะเป็น4ถ้วยคนที่ทำงานรับเงินเดือนประจำอยู่เนี่ยนะคะการเงินก็ยังมั่นคงดีแหละไม่ถูกตัดลดทอนไปไหนนะคะเพียงแต่ว่ามีแค่พอใช้จ่ายชักหน้าถึงหลังเท่านั้นค่ะไม่มีเงินพิเศษไม่มีอะไรมากกว่านี้ คำแนะนำสำหรับการเงินได้ไพ่ Devil ไพ่ Devil เนี่ยระวังคนหลอกคนโกงระวังมิจฉาชีพระวังคนมาต้มตุ๋นหลอกลวงและเอารัดเอาเปรียบเรานะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองและงดการลงทุนร่วมหุ้นหรือไปลงทุนอะไรใหม่ๆในเรื่องที่เราไม่คุ้นเคยมีคนมาชักชวนงดไว้ก่อนเลยจะดีกว่าค่ะไม่อย่างนั้นอาจจะเสียค่าโง่ได้นะคะ และไพ่สรุปสุดท้ายเนี่ยได้เป็นเด็กถือดาบดังนั้นต้องบอกว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะได้รับเงินมาแต่ส่วนหนึ่งแต่ต้องเสีย ส่วนน้อยไปด้วยเช่นอาจจะต้องจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางหรือว่าอาจจะต้องให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาต้องให้คนอื่นดังนั้นเงินที่ได้ก็จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะสำหรับคนที่ทำงานไม่ได้รับเงินเดือนประจำก็จะมีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาค่ะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการงานกันต่อเลยค่ะดวงการงานของชาวราศีตุลนะคะดวงการงานจะเป็นอย่างไร ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีตุลเนี่ยนะคะได้ไพ่ใบแรกเป็น Hangman Hangman เนี่ยต้องบอกว่างานที่ทำอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับผลดีหรือผลสำเร็จในตอนนี้ค่อนข้างเละเทะเลยล่ะค่ะหมายถึงว่าอาจจะเช่นเราทำถ้าเราเป็นผู้รับเหมามีลูกน้องบริวารลูกน้องอาจจะทิ้งงานเทงานแล้วเราต้องรับผิดชอบอยู่คนเดียวงานอะไรก็ตามที่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นหลายๆคนเนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้สำเร็จตามเป้าประสงค์ได้นะคะแล้วก็ถ้าเราการรับบริการให้คนอื่นทำงานจัดการอะไรให้คนอื่นเนี่ยนะคะงานจะยังเสร็จไม่ทันกำหนดนะคะแล้วก็ยังได้ไพ่สี่ดาบด้วยไพ่สี่ดาบอันนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำรับเงินเดือนประจำเนี่ยค่ะอึดอัดมากทีเดียวอยากออกจากงานบ้างละ จะรู้สึกว่าบรรยากาศในที่ทำงานมันมาคุมันสร้างความอึดอัดกดดันให้กับเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ยังไงดีต้องบีบตัวเองเล็กๆนะคะไม่ค่อยมีความสุขในการทำงานสักเท่าไหร่ส่วนคนที่ทำธุรกิจอยู่มีโอกาสจะเลิก อันนี้ได้ไพ่ Tower นะคะไพ่ตึกพังเนี่ยคือ เลิกกลางคันทำอยู่แล้วก็ไม่ไหวแล้วเจ๊งไม่เป็นท่าหรือว่ามีการเลิกไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วตัดสินใจยอมเจ็บตัวดีกว่าจะลากยาวอะไรเหล่านี้นะคะอันนี้อยู่ในตำแหน่งคำแนะนำเพราะฉะนั้นคำแนะนำบอกว่าเจ็บแต่จบจะดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าทำงานอะไรแล้วมันมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคเลิกเถอะจบเลยดีกว่าอย่าเคลียร์คัดจัดเต็มกันไปเลยนะคะอย่าลากยาวเดี๋ยวมันจะมีปัญหามากกว่านี้นะคะ ส่วนไพ่สรุปได้ Seven of Wands เนี่ยนะคะเป็นไพ่7ไม้ซึ่งจริงๆแล้ว7ไม้เนี่ยแปลว่ามีชัยชนะ โดดเด่นเหนือคนอื่นแต่มันเป็นว่าชัยชนะจะได้มาด้วยการแข่งขันต่อสู้เพราะฉะนั้นการงานของคุณนะคะจริงๆแล้วถ้าลงสนามแข่งกับคนอื่นมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่งานที่ไม่มีศัตรูคู่แข่งงานที่ไม่มีเป้าและต้องพิชิตชัยชนะเนี่ยจะไม่ได้งานที่จะดีของคุณในตอนนี้คือมีเป้าหมายแน่ชัดต้องพิชิตชัยต้องลงสนามแข่งแล้วก็จะปิดดีลได้จะประสบความสำเร็จได้แบบเหนื่อยมากทีเดียวแต่สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้น งานไม่ง่ายเลยในตอนนี้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าอะไรที่ยากๆอ่ะ ล้วนนำมาซึ่งความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะคะมาถึงเรื่องของความรักกันดีกว่าค่ะ เงินงานดูท่าจะไม่สนุกไม่สมหวังเท่าไหร่มาดูกันว่าแล้วความรักจะเป็นอย่างไรนะคะความรักของชาวราศีตุลไพ่ใบแรกได้คิงดาบนะคะ คิงถือดาบเนี่ยแปลว่าณปัจจุบันนี้คนที่มีครอบครัวแล้วคนที่อยู่กินกันเป็นครอบครัวเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะมีอุปสรรคปัญหาได้บ้างเป็นปัญหาทางเทคนิคอย่างเช่นไม่ค่อยพอใจกันมีสะสมเรื้อรังมานานแล้วแล้วไม่พูดกัน หรือไม่ก็คือเก็บงำเอาไว้ในใจมีความโกรธกรุ่นกันอยู่ในอกในใจเนี่ยนะคะแต่ไม่เปิดออกมานะคะมันไม่สามารถสื่อสารกันได้บรรยากาศในครอบครัวในบ้านมันก็เลยค่อนข้างมาคุนะคะค่อนข้างที่จะไม่ใส่ใจ ไม่ค่อยดีต่อกันนะคะแล้วมันก็มีโอกาสว่าคุณไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันแม้กระทั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกันก็อาจจะไม่ได้ทำในตอนนี้ก็เป็นไปได้นะคะถ้ารู้ตัวอย่างนี้แล้วเนี่ยแนะนำเลยว่าอาจจะต้องขยับความสัมพันธ์ให้มันลึกซึ้งให้มันดีขึ้นปรับปรุงมันให้ดีกว่าเดิมหน่อยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนหรือว่าเพิ่งจะจีบกันใหม่ๆคนคุยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ไพ่บอกว่า มีโอกาสที่ในที่สุดแล้วคุณจะกลับมาทบทวนตัวเองคุณจะอยู่คนเดียวไพ่บอกว่าให้รักตัวเองให้มากๆคุณเองนี่แหละที่เหมาะสมที่จะรักตัวเองในตอนนี้แล้วคุณนี่แหละที่ไม่ว่ามีคู่หรือยังไม่โสดคุณก็จะได้อยู่คนเดียวได้ทำกิจกรรมด้วยตัวเองคนเดียวไม่ค่อย มีคู่มา support สักเท่าไหร่นึงนะคะแต่อย่างไรก็ตามรักตัวเองให้มากๆจะดีที่สุดเห็นคุณค่าของตัวเองด้วยนะคะ คำแนะนำอันนี้ได้ไพ่2ถ้วยคำแนะนำบอกว่า คนที่จะดีกับเราในตอนนี้คนที่จะรักเราให้มากๆในตอนนี้ก็คือคนที่สนิทกับเราที่สุดเพื่อนสนิท พี่น้องของเราเองหรือคนในครอบครัวนี้แหละนะคะจงให้ความสำคัญกับผู้คนที่อยู่ใกล้ชิดสนิทกับเราให้มากๆอย่ามองไกลออกไปนะคะมองกลับเข้ามาใกล้ๆเราบ้างคุณหลงลืมละเลยคนที่เขารักใคร่หวังดีปรารถนาดีอย่างจริงใจกับคุณหรือเปล่านะคะไพ่เตือนแบบนี้เนาะแล้วก็ไพ่สุดท้ายเป็น Strength ค่ะ Strength แปลว่าเก่งแกร่งเข้มแข็งอดทนดังนั้นในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบในเรื่องความรักของชาวราศีตุลเนี่ยค่ะต้องเก่งต้องแกร่งต้องเข้มแข็งและอดทนให้มากๆมันถึงจะผ่านไปได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์หยิบหินให้ดีกว่า ว่า ทั้งเงินงานความรักเนี่ยหินอยากบอกอะไรนะคะ หินบอกว่าให้เชื่อเซนส์ตัวเองให้มากที่สุด sixth sense ของคุณเชื่อถือได้ถ้าคุณรู้สึกอะไรอยู่ให้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะคนที่คุณรักใคร่นับถือนี่แหละจะส่งเสริมสนับสนุนและอุปถัมภ์คุณได้ในเรื่องของความรักจงตั้งมั่นอยู่ อย่างสงบมีสติให้มากๆอย่าพูดทุกเรื่องที่คิดอย่าคิดทุกเรื่องที่ได้ยินนะคะแล้วก็ จงใช้มธุรสวาจาให้มากๆกับการสื่อสารกับทุกเรื่องค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าสุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะดวงสุขภาพของชาวราศีตุลได้ไพ่ The Artist แล้วก็ไพ่ Eight of Wands นะคะต้องบอกเลยว่าไพ่สองใบนี้ค่ะในเรื่องของสุขภาพถือว่าสุขภาพดีสุขภาพเนี่ยมีความเข้มแข็งแข็งแรงดีอยู่แล้วนะคะงดการเดินทางไกลแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางบ้างมีโอกาสพลัดตกหกล้มนะคะมาถึงเรื่องเลขมงคลแล้วค่ะคุณจะมีโชคมีลาภไหมอาจารย์จะดูให้จากไพ่ไขรหัสเลขมงคลนะคะว่าเลขศาสตร์รหัสลับไคโรบอกอะไรเลข19ค่ะ successful พลังแห่งความสำเร็จนั่นแปลว่าไม่ว่าจะเรื่องงานเงินความรักไม่ค่อยดีแต่โชคลาภดีนะคะได้เลข0เลข1แล้วก็เลข9ค่ะ19911001นะคะเป็นเลขโชคลาภของคุณมีโอกาสได้เต็มๆเลยทีเดียวค่ะขอเป็นกำลังใจให้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ